สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องครัวกัณฐมณี Channel นะคะ วันนี้แม่ลุงก็จะมาทำเมนูปลาลิ้นหมาทอดกระเทียมค่ะ ทำยังไงถึงจะได้รสชาติที่อร่อย ทำเป็นกับข้าวก็ได้ กับแกล้มยิ่งดีใหญ่เลยนะคะ เข้าไปจดวัตถุดิบและขั้นตอนในการทำกันได้เลยค่ะ วัตถุดิบก็จะมีปลาลิ้นหมาแม่ลุงซื้อมาหนึ่งกิโล น้ำตาลทราย กระเทียมไทย พริกไทยป่น เกลือ ผงปรุงรส แล้วก็แป้งทอดกรอบ ก่อนอื่นเรามาทำในส่วนของปลาลิ้นหมาก่อนนะคะ ปลาลิ้นหมาเนี่ยมองเผินๆอ่ะเหมือนจะไม่มีเกล็ดนะ ที่จริงเขามีเกล็ดบางๆหุ้มอยู่นะคะ แม่ลุงไปเดินตลาดตั้งใจจะไปหาซื้อปลามาทอดกระเทียม มีแม่ค้าคนนึงแนะนำแม่ลุงนะคะว่าให้เอาปลาลิ้นหมาเนี่ยมาทอดกระเทียมดู เขาบอกว่าอร่อยมาก อ่ะก็เลยอยากลองดูนะคะ นี่ก็เป็นครั้งแรกที่แม่ลุงกินปลาลิ้นหมานะ แม่ค้าก็เชียร์แม่ลุงซื้อมาตั้ง สองสาม กิโลเลยนะคะทุกคนแม่ลุงก็เลยบอกว่าครั้งแรกในการกินปลาลิ้นหมาขอซื้อกิโลเดียวก่อนค่ะ แล้วก็ตัดส่วนหัวเขาออกนะคะ เวลาทอดออกมาแล้วจะได้ดูสวยงามดูน่ากิน ถ้าซื้อมาเยอะๆนะคะ ช่วยกันทำหลายคนแป๊บเดียวก็เสร็จค่ะ ต่อไปก็เป็นขั้นตอนในการล้างปลานะคะ ใส่เกลือลงไปได้เยอะๆเลยค่ะ แล้วก็คลุกเคล้าเกลือให้ทั่วตัวปลาดีเลย ล้างน้ำสะอาดสักประมาณ สองถึงสาม น้ำจนกว่าน้ำจะใส ต่อไปเป็นขั้นตอนในการหมักใส่เกลือลงไปค่ะ ที่จริงจะหมักแค่เกลืออย่างเดียวก็ได้นะคะ แค่นี้ก็อร่อยแล้ว สูตรนี้แม่ลุงจะใส่เป็นผงปรุงรสแล้วก็น้ำตาลทรายลงไปด้วย น้ำตาลทรายนี่ก็นิดนึงพอนะทุกคนอย่าใส่เยอะเพราะว่าเวลาเอาไปทอดเนี่ยเขาจะทำให้ไหม้ได้เร็วแล้วก็สีไม่สวยนะคะ พริกไทยป่น หนึ่งถึงสอง ช้อนชา คลุกเคล้าให้ทั่วตัวปลาเลยค่ะใส่แป้งทอดกรอบลงไปสักครึ่งช้อนโต๊ะหรือว่าหนึ่งช้อนโต๊ะนะคะ อย่าใส่เยอะ ใส่แป้งลงไปพอเวลาเอาไปทอดเนี่ยเขาจะได้ไม่ติดกระทะค่ะ หรือถ้าใครไม่ชอบแป้งก็ไม่ต้องใส่ก็ได้ กระเทียมไทยแม่ลุงใช้สองขีด เพราะว่าชอบกินกระเทียมเจียวค่ะ แนะนำว่าให้ใช้เป็นกระเทียมไทยนะคะ เวลาเจียวออกมาแล้วเนี่ยกลิ่นเขาจะหอมกว่ากระเทียมจีนใส่แป้งทอดกรอบลงไปสักหน่อยนึงนะคะ เวลาเอาไปเจียวเนี่ยสีจะได้สวยแล้วก็เซ็ตตัวได้เร็ว ใส่เกลือลงไปนิดนึงพอได้มีรสชาติ อ่ะ ประมาณนี้ เดี๋ยวเราเอากระเทียมไปเจียวกันค่ะ พอน้ำมันร้อนลดลงมาเป็นไฟกลาง นำกระเทียมลงไปเจียวให้กรอบเหลืองกระเทียมก็เหลืองได้ตามที่แม่ลุงต้องการแล้วนะคะ ตักขึ้นมาพักไว้ให้สะเด็ดน้ำมันที่แม่ลุงเจียวกระเทียมก่อนก็จะได้น้ำมันที่หอมจากกระเทียมเจียวนะคะ จากนี้ก็นำปลาลิ้นหมาลงไปทอดให้กรอบเหลืองดีเลยค่ะ กะว่าจะแบ่งทอดสักสองรอบ ปลาจะได้ไม่แน่นกระทะจนเกินไปค่ะ ปลาลิ้นหมาทอดออกมาได้เหลืองสวยน่ากินมากๆ เสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ ไปจัดเสิร์ฟกันเลยค่ะ พร้อมเสิร์ฟแล้วค่ะสำหรับเมนูปลาลิ้นหมาทอดกระเทียม รสชาติกลมกล่อมหอมกลิ่นกระเทียมเจียว ทำเป็นกับข้าวกับแกล้มก็อร่อยดี ฝากกดติดตามเพจแล้วก็ช่อง YouTube เป็นกำลังใจให้กับแม่ลุงด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ